กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อไพเราะ ปั้นศิริ ชื่อทางธรรมไพเราะศีล อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นนักศึกษาริยปัญญาตรีเจ็ดปี ปีที่สอง เป็นจิตอาสาควบคุ้นสวนป่านาบุญหก ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ตัวเองอยู่ประเทศอิตาลีค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านต่อเนื่องจากตอนที่แล้วค่ะ เรื่องลูกค่ะ ลูกที่เขาจะมาอยู่ด้วยค่ะ กับแฟนค่ะ ก็ตกลงมาอยู่เรียบร้อยค่ะ ก็อย่างที่พูดหาห้องน้ำมีห้องเดียวค่ะ เวลาใช้ก็ต้องจัดเวลากัน ตัวเองก็จะเข้าประมาณเจ็ดโมงเช้า อ่า เจ็ดโมงเช้า เพราะทำธุระเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ทั้งมีทอกทั้งอะไรเสร็จแล้วก็ไปทำงาน กดว่าเขาก็รู้เวลาของเรา เขาก็มากด <laughs> ก็มาเปิดประตูกัน เปิดประตูเข้ามาก็เออแล้วก็เออตอนแรกก็เอ๊ะทำไมก็ไม่รู้ ช่างคิดว่าเออเขาคงจะปวดปวดเดี๋ยวอยากจะเข้าเราต้องรีบร้อนค่ะ ทั้งทำมีทอกทั้งอะไรก็ไม่สะดวกค่ะ ก็วางใจค่ะ ก็ธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วก็ลูกสาวก็ ก็เคยความที่เขาเคยชินค่ะ เคยไปอยู่ข้างนอกกับกับแฟนเขา ก็จะกินจะนอนจะอะไร ทำอาหารก็ไปกินในห้อง ถ้วยกาแฟก็กินเสร็จแล้วก็วางไว้ก็ไม่เก็บ ไอติมก็วางไว้แล้วก็ไปทำงาน ก็บ่อยๆเข้าฉันก็เก็บก็อะไรบ่อยๆเข้า เอ๊ะ เราจะ เราจะทำทุกวันทุก ทุก ทุกวันอย่างนี้ได้ยังไง ควรจะบอกให้เขาทำ ทำบ้าง ก็คิดว่าคง คงจะไม่อ่ะ เป็นคนที่ขี้บ่นขี้อะไรนะ คิดว่าเราควรจะบอกเตือนให้เขารู้ตัว ทำหรือเขาจะทำหรือไม่ทำก็ช่าง ก็เลยจัดการกับพออีกวันหนึ่ง อ่า เขาก็มา ก็เขาตื่นขึ้นมาก็บอกว่าเนี่ยลูก ไอ้คนละกินกินอะไรวะ อย่าของอย่าไว้ในห้องนะ เดี๋ยวมดมันจะขึ้น ทั้งไอติมทั้งอะไรอ่ะ ขนมปังที่ระเบียงเวลากินเสร็จแล้วก็จะไว้ที่พื้น เก็บฝาให้เรียบร้อยมดจะขึ้นนะ พอเขาบอก เอ้ย เริ่มแล้วเหรอ แม่เขาบอก เริ่ม เริ่มมาพูดแล้วเหรอ ที่เพิ่งตื่นตื่นนอนนะ ไม่ใช่ อ่ะก็ต้องบอกสิลูก ถ้าเกิดไม่บอกลูกจะทำเหรอ ก็คิดว่าเออ เนี่ยเพิ่งตื่นนอนแทนที่จะนั่นดีๆ ก็เขาก็โมโหฟาดฟาดใหญ่ ก็ทำอะไรก็ไม่ไม่แน่นไปหมด ก็บอก อ้าว บอก บอก ก็เราก็บอกว่า ใจเย็นๆไว้ลูกใจเย็น ถ้าเกิดแม่ไม่บอกลูกก็ไม่รู้เนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม เราต้องบอกต้องสอนกัน ไม่ต้องมาบอกก็โตแล้วอยู่อย่างนี้ เออ โอเค ก็ไม่เป็นบอก ก็ไม่อะไร ก็คิดใจ เอ๊ะ เรา เราจะเป็นพรมสี พรมสามหน้า พรมสีหน้า อะไรวุ่นวายไปหมดเนาะ ก็ ก็ไม่ดีนะ อย่างว่าเราเป็นแม่ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แค่เราฟังหรือไม่ฟังเราก็วางใจ ตอนแรกก็ทุกข์ใจ เอ๊ะ ที่ลูกเป็นอย่างนี้เพราะอะไร ก็มัน ก็มาสำรวจดู ก็ ก็เข้าใจค่ะว่าลูกเขาโตมากับครอบครัวที่แตกแยก ตอนที่เขาอายุได้หกขวบน่ะ ดิฉันก็เริ่มหย่ากับสามีค่ะ สามีก็ไปมีผู้หญิงคนใหม่ และเราก็ขึ้นลงขึ้นศาลทำเรื่องกัน ยาวนานจนถึงเจ็ดปีค่ะ ช่วงที่เขาเติบโตขึ้นมาช่วงที่ครอบครัวมีปัญหา ความที่เขาอยากจะได้ลูกไปเลี้ยงดูค่ะเขาก็ใส่ร้ายใส่ร้ายทางทางศาลว่าดิฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีแล้วก็ใส่ลูกใส่ใส่ฟาร์มลูกว่าแม่เคยตีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีเขาจะเอาลูกไปอยู่กับกับกับย่าค่ะเขาแล้วเขาก็จะไปอยู่กับแฟนของเขาเพราะย่านี่เขาอยากเขาอยากจะอ่าเป็นเป็นรับภาระหน้าหน้าที่ดูแลหลานค่ะหลานก็จะไล่ฉันกลับเมืองไทยเขาบอกเธอไปฉันเอาเธอฉันเอาเธอมาอยู่อยู่ที่นี่เธอไปอยู่เมืองไทยซะฉันจะให้เธอเดือนละสองร้อยยูโรฉันก็บอกว่าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะฉันเป็นแม่คนนะแล้วเราถามลูกยังอ่ะลูกยังยังเล็กอยู่เขาต้องการแม่ที่เลี้ยงดูนะเขาไม่สนใจแล้วเขาเข้าบ้านมาเขาก็จะ เสียงดังด่าด่าว่าฉันต่อหน้าลูกค่ะ ลูกก็เลยเติบโตสถานการณ์ที่ไม่ดีเขาเลยฝังใจค่ะคือพูดอะไรเขาไม่เขาก็โมโหทันทีลูก ก็ฉันก็สู้คดีชนะยาวนานถึงเจ็ดปีค่ะเป็นวิบากกรรมค่ะก็ก็ได้เลี้ยงลูกดูลูกมาลูกก็ไม่ไม่ฟังก็ไม่ดิฉันก็เข้าใจค่ะ แล้วเอ่อพอพอลูกโตขึ้นมาก็เข้าใจก็ฉันก็มัวแต่วุ่นวายกับการทำงานแล้วก็ผ่อนบ้านแล้วก็ลงศาลก็ไม่ค่อยมีเวลาสั่งสอนลูกเท่าไหร่พอเขาโตขึ้นมาพอสอนเขาก็ไม่ฟังเขาจะเดินหนีเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปอิตาลีนี่ค่ะเขาจะไม่ฟังพออายุสิบแปดปีเขาก็ไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ก็นานๆมาบ้านครั้งแล้วช่วงนี้เขาก็แล้วก็เอาไม่มาอีกเลยแล้วก็เพิ่งมาอยู่ครั้งนี้ค่ะยังก็พยายามเตือนบอกสอนเขาที่เราที่ทำได้เป็นหน้าที่ของแม่เขาจะจะรับนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เราขอทำหน้าที่ของเราพูดบอกเขานะค่อยเตือนก็ค่อยบอกเขาแต่แต่แต่ดูลึกซึ้งเขาก็เออเขาเงียบถ้าเกิดเขาเขาอารมณ์ดีเขาจะเงียบแล้วก็เดินหนีไปหรือไม่ก็เวลาคุยโทรศัพท์ก็จะคุยไม่เสร็จก็จะวางโทรศัพท์แบบไม่คุยแบบ อารมณ์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าเออเช้าเช้านั้นเช้าเมื่อวานนี้เขาก็บอกเขาก็บ่นแล้วว่าเออเริ่มเลยนะไม่ฟังเนี่ยเพิ่งตื่นมาแทนที่เออพูดดีๆก็มาบ่นอะไรอยู่อย่างงี้ก็โอเคค่ะ ก็ไม่พูดไม่พูดแล้วก็บอกจะทำหรือไม่ทำก็ก็ตามใจก็บอกเขาอย่างนี้พอเสร็จแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำเข้าอะไรเสร็จกินกาแฟเสร็จเขาก็ออกไปก่อนจะออกจากบ้านไปเขาเรียกแม่จะไปแล้วนะเขาก็กับกับแฟนเขาก็ก็เซฮัลโหลก่อนไปค่ะก็บอกโอเคก็อืมก็ไปพอมาคิดคิดดูเออเขายังมีอ่า อ่าความรู้สึกที่ดีนะก็ยังยังมีมารยาทนะไม่ใช่ว่าทะเลาะกับเราแล้วออกจากบ้านไปเลยเขายังมาล่ำลาก่อนก่อนที่จะไปทำงานว่าเออก็ดูว่าเออลึกๆแล้วลูกเขาเป็นเขาเป็นคนดีเขาก็เป็นเคารพอ่าอ่ามีมามารยาทกาลเทศะที่ว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นเพราะอารมณ์เขาชั่ววูบของธรรมดาคนวัยรุ่นคือไม่อยากจะฟัง ค่ะก็ก็หลายปีมาแล้วเขาบอกว่าแม่ไม่ต้องมาบอกแล้วนะเขาโตแล้วนะเขาสามารถเรียนรู้เขาได้ก็เลย ก็เลยปล่อยค่ะตอนนี้ก็ ก็เองก็มาสำรวจในจิตใจว่าตัวเองมี สุขทุกข์ชอบชังยังไงทุกที่อ่า เสียใจเมื่อก่อนที่เราไม่มีเวลาบอกสอนเขา ก็อืมก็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 บอกตัวเองว่ามันเป็นวิบากกรรมของเราเนาะแล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วเอ่อสุขเราจะมาสุขอะไรคนเราก็สุขก็ชั่วคราวก็เราเราก็ไม่ต้องไปหาความสุขจากอ่าอยากอยากได้ดีจากลูกที่จะมา อ่า อ่าทำตัวทำตามที่เราที่เราคาดหวังแล้วก็วางใจอันนี้ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองแล้วเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ก็เริ่มสุดจะวิบากกรรมของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ค่ะแล้วชอบชังก็ก็ก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ตัวเองกำลังปฏิบัติธรรมก็กำลังพยายามล้างชอบชังเอ่อชอบชังขอโทษค่ะชอบชังเพื่อที่จะไปสู่นิพพานก็พยายามทำใจว่าเราต้องตัดตอนนี้นะเกิดเราไม่ตัดตอนนี้เราไปอยู่กลับไปอยู่เมืองไทยแล้วจะไปไปปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นจิตอาสาเราจะเกิดไม่ตัดใจตอนนี้จะตัดใจได้เมื่อไหร่แล้วก็ทำใจค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาอภัยล้อศีลค่ะอนุโมทนาค่ะออภัยอภัยล้อศีลได้พิจารณาไปถึง ตอนนี้น่ะคือเราสถานการณ์เนี่ยยังไงในหนึ่งเดือนนี้น่ะ เป็น ช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เห็นกิเลสแหละ เพราะว่า
ไม่ไม่หนึ่งเดือนแล้วค่ะไม่ไม่หนึ่งเดือนตัวนี้เพิ่มเป็นสามเดือนค่ะเขาบอก ยังยังไม่เสร็จค่ะต้องต่อยาวอีกสามเดือน
<laughs>
อีกสามเดือนค่ะ
อ๋อสามเดือน จะกี่เดือนก็ตาม จะกี่เดือนก็ตามอันแรกเนี่ยใจเราก็ไม่ทุกข์ก่อนเราอาจจะ ตอนแรกที่เราจะสุขถ้าเขาไม่ได้มาอยู่ด้วย แรกสุดที่เราได้ข่าวใช่ไหมคะเราจะสุขถ้าเขาไม่ได้มาอยู่ด้วยพอเขาจะมาอยู่ด้วยเราก็เป็นทุกข์ตัวนี้เราก็ต้องล้างนะคะ เขาจะมาอยู่ด้วยหรือไม่อยู่ด้วยใจเราก็ไม่ทุกข์ และองค์ประกอบทีนี้การอยู่ร่วมกันเนี่ยเราจะได้สอนเขาหรือไม่ สอนก็ได้ไม่สอนก็ได้ใจเราก็ไม่ทุกข์เหมือนกัน มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องต้องล้างการบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของแม่ต้องบอกนะเนี่ยให้มันเกิดขึ้นภายหลังจากที่เราล้างสุขทุกข์ตัวนี้ได้ก่อน คือบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้ใจเราก็เป็นสุขก่อน แล้วจากนั้นเราจึงมาประมาณควรบอกหรือไม่ควรบอกอย่างบางทีบอกไปปฏิกิริยาก็ออกมาแบบนี้ แต่การบอกของอย่างกรณีเคสของวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่อาภัยร้อศีลบอกแล้วเขาไม่รับนะคะ เขารับอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็น เป็นไอการตอบโต้ของกิเลสนะ ของกิเลสที่บอกว่าอาจจะเป็นกิเลสเขาเราก็เดากิเลสเขานะว่าเขาอาจจะไม่ชอบที่ให้ใครมาสอนเขาเคยบอกแม่ไว้แล้วว่าไม่ต้องสอนเขานะ คือมันจะมีคนมาบอกปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นมาเลยความความชังความทุกข์อ่ะมันจะพุ่งขึ้นมาเขาก็จะไปปฏิกิริยาตอบโต้คืออย่ามาสอนอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่าเขามีสำนึกในใจเขาไหมเขาคงจะมีอยู่ค่ะเขาคงจะมีอยู่ว่าเออที่เขาทำแบบนี้ก็ไม่ถูก เขาจะกลับเขาจะออกไปเขาถึงมา คือเหมือนคืนเหมือนคืนดีอ่ะเหมือนเหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นมันมันอาจจะเป็นตัวที่เขาสำนึกในใจเขาอยู่ ถามว่ามันมีผลไหมมันก็มีผลแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเกิดบ่อยๆแล้วบอกบ่อยๆก็อาจจะไม่ใช่ผลดีอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีตอบโต้ที่เป็นวิวาทะกันเราก็ต้องประมาณเอาแต่เราประมาณภายใต้ที่เราบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นแม่มีหน้าที่ต้องบอกหรอกบางทีคำว่าเป็นแม่มีหน้าที่ต้องบอกนี่เป็นคำพูดของกิเลส อยากบอก อยากบอกแต่ว่าอ้างอิงว่าตัวเองเป็นแม่ <laughs> นี่นี่ถ้าเราถ้าเราตามถ้าเราตามอ่าตรงกิเลสเราทันเพราะฉะนั้นตรงจะบอกหรือไม่บอก เนี่ยให้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราล้างล้างตัวอยากบอกเขาได้แล้วอะค่ะ เราใช้ห่วงเวลานี้แหละเป็นเวลาฝึกปรือฝีมือใช้คำสอนของอาจารย์มา มาฝึกฝนความไม่ทุกข์ของเรา ลูกน่ะจะเป็นเครื่องมือคนที่มาอยู่ด้วยเพิ่มขึ้นของเราจะเป็นเครื่องมือให้เราเพราะว่าเราอยู่คนเดียวมันได้ดั่งใจ ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วว่าเราได้สนามฝึกนะคะ เดือนหนึ่งก็ดีสามเดือนก็ดี กี่เดือนก็ได้ในใจเราก็เป็นสุขได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะที่เราเจอผัสสะเนี่ยเรายินดีได้ว่าว่าเราได้เห็นกิเลสนะ เราจะได้มาล้างกิเลสถ้าจะล้างให้สิ้นเกลี้ยงมันต้องล้างถูกวิธีด้วยนะคะ เราจะได้ฝึกตัวนี้เนาะอาไพเราะให้กำลังใจนะคะคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย ค่ะ อยู่คนเดียวไม่ได้เห็นหรอกกิเลสตัวนี้น่ะ ตัวที่บอกลูกแล้วลูกบอกว่าไม่ต้องบอกเนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เจอใช่ไหมคะนี่เราก็ได้มาล้างเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณเขาที่เขามามาทำให้เราเจริญขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่เราต้องเจริญขึ้นนะ
ค่ะค่ะ
แต่เราต้องเจริญขึ้นนะหมายถึงเราก็พัฒนาขึ้นมาไงเราได้ได้เขานั่นแหละเป็นเครื่องมือนะคะ เขาจะทำอะไรอ้อเห็นเรื่องนี้แล้วเรายังติดไหมตื่นมากาแฟถ้วยกาแฟไม่ล้างไปทำงานเนี่ยเรายังติดอยู่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรายังติดอยู่ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของวัตถุ แล้วเราไม่สุขไม่ทุกข์ต่างหากนี่คือกำไรของเราคือคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำใจไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ได้เกี่ยวกับถ้วยกาแฟที่ไม่ล้าง ล้างหรือไม่ล้างเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัตถุ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นกิเลสว่าเรายังติดเรื่องนี้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ ค่ะก็คิดว่า
ค่ะอนุโมทนา
ก็สำคิดว่าสำรวจตัวเองก็คิดว่า ก็จะก็ใจเย็นขึ้นค่ะก็เสียสละก็ปล่อยวางได้ค่ะก็ไม่ไม่ทุกข์ใจอะไรมากมายก็ก็ ยังยังยังมีลึกๆนิดหน่อยค่ะวิตกกังวลค่ะกลัวว่าเขาจะ ติดนิสัยไปค่ะก็คิดว่าจะ อีกหน่อยก็จะไม่สามารถจะประคับประคองตัวเองได้ค่ะก็จะเป็นปัญหากับชีวิตค่ะก็ก็วิตกเกินไปค่ะก็ก็เข้าใจค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวนี้ก็ต้องเอามาพิจารณาล้างเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็ได้เห็นใช่ไหมว่าเราเป็นห่วงเขาอยู่ ซึ่งเราจะห่วงหรือไม่ห่วง นี่ห่วงเราเป็นทุกข์ ถ้าไม่ห่วงเราก็ไม่ทุกข์ ขณะเดียวกันเขาจะเป็นยังไงมันก็จะดำเนินไปอยู่แล้ว ไม่ว่าจะภายใต้การห่วงหรือไม่ห่วงของเรา การทุกข์หรือไม่ทุกข์ของเรา แล้วเราจะเลือกไปทุกข์กับเรื่องของเขาทำไม ถ้าเราเห็นตัวนี้เราก็จะบอกว่า โอ้ ตัวอยากให้เขา ตัวอยากให้เขา มีนิสัยดีๆ เขาจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างดี แล้วก็หยุดอยากซะ เขาจะมีนิสัยแบบไหนเนี่ย มันก็เป็นไปตามวิบากดีร้ายของเขา มันไม่ใช่สุขทุกข์ของเรา แต่เราหยุดอยากได้จากเขา ถ้าเราหยุดอยากได้จากเขาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีประโยชน์ต่อทุกคนอย่างมหาศาลเลย พลังของความที่เราล้างกิเลสได้เนี่ย เราจะถึงจะไปช่วยเขาได้ ถ้าช่วยให้เขานิสัยดีๆได้ เมื่อเรามีนิสัยดีๆก่อน นิสัยดีๆคือไม่มีกิเลสนี่แหละ ไม่สุขไม่ทุกข์นี่แหละค่ะ ถ้าอภัยเราะศีลทำได้เมื่อไหร่นะ ตรงที่จะไปช่วยคนให้นิสัยดีนี่เราจึงจะทำได้ ตอนนี้เรามาทำที่ตัวเราก่อน หน้าที่ของเรา เพราะเรากำลังนิสัยไม่ดีอยู่ไงคะ ไปอยากได้จากเขาอยู่ ใช่ไหม เออ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้นะตัวสำคัญที่เราจะจัดการได้เอง เพราะว่ามันเป็นเรา แต่ไปไปจัดการเขาอ่ะ ไปอยากได้กับเขาเนี่ย มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าเราจะจัดการได้ เราก็ได้กลับมามอง โอ้ย คนนิสัยไม่ดี ถ้าอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ย ยิ่งถ้าสะสมนิสัยนี้ไว้ <laughs> มันก็ทุกข์ที่เราเองเนี่ย เราก็จะ เราก็จะได้มาเห็นของเราเนาะ สนุกนะคะ คิดให้ทัน ให้ทันกิเลสนะ กิเลสจะได้ไม่มาหลอกให้เราทุกข์ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการถูกกิเลสหลอก
ค่ะ
โดยเอาองค์ประกอบของบุคคลของสิ่งของ มาเป็นเครื่องมือ เราก็ เราก็ให้เราเอาประโยชน์จากตรงนั้นแหละ พอเราเห็น เห็น อ่า กิเลสเราแสดงตัวขึ้นมา แล้วก็เอามาล้าง อนุโมทนาอภัยเลาะค่ะนี่อภัยเลาะเข้ามาส่งการบ้านได้ทุกวันเลยแต่เวลาเวลาสะดวกใช่ไหมคะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้วันหยุดค่ะ
กี่โมง อ๋อค่ะค่ะ
นี่วันหยุดพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ทำงานกะเช้าก็ไม่มีเวลาค่ะก็มีเวลาเข้าเฉพาะช่วงอภิหาค่ะก็
อ่า
ก็ผลัดเปลี่ยนทำทำกะบ่ายบ้างกะเช้าบ้างก็แล้วแต่โอกาสค่ะ มีโอกาสก็จะรีบมาส่ง
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อ่าเชิญพี่จิ๋วค่ะ